ตำแหน่งใหม่ๆ ท่านก็บอกว่าภูเขาอ่ะ มันมีช่องทางขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้า ซึ่งเด็กอายุ สามขวบเศษเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปจุดนั้นได้
ค่ะ
จากคำบอกเล่าของพ่อแม่ จากคำบอกเล่าของ ต่างๆสิ่งแวดล้อมต่างๆมันไม่น่าที่จะทำให้เด็กอายุสามขวบเศษเนี่ยขึ้นไปบริเวณนั้นได้
ค่ะ
นั่นคือการวิเคราะห์ของทางเจ้าหน้าที่ท่านก็เลยมองว่าน่าจะมีคนทำให้น้องเสียชีวิต
อืมแล้วทำไมถึงมุ่งเป้าไปที่ลุงทั้งที่คนในหมู่บ้านก็เยอะ
ไม่อันนี้ก็ไม่เข้าใจครับเพราะว่าสิ่งที่ลุงเนี่ยพยายามที่จะ นำสืบเรื่องราวต่างๆหลักๆแล้วมีแต่ลุงนะที่ไปขอความช่วยเหลือกับท่านผบตรสมัยนั้นท่านก็จะเป็นท่านพลเอกพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาซึ่งท่านเป็นผบตรท่านใกล้หมดวาระตอนนั้น ลุงก็เข้าไปที่กรุงเทพก็ได้ขอความช่วยเหลือท่านมาครับ
ค่ะแต่มันกลับกลาย
ก็อันนี้ก็งงเหมือนกันครับงงในงงครับ
ทีนี้ในในพอพอมันเหมือนจุดเปลี่ยนต้องบอกว่าชีวิตลุงกับป้าเนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับว่าเปลี่ยนไปได้เพราะ การเสียชีวิตของน้องชมพู่ตรงนี้ลุงอยากบอกอะไรกับสังคม
คือถ้าเกิดว่าสังคมไทยเนี่ยเราก็ มีเป็นสังคมที่ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นสังคมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันถ้าเกิดมีใครไปทำกับเด็กแบบเนี้ยสังคมไทยรับไม่ได้ ครับก็อยากจะฝากให้ให้สังคมได้ได้เห็นว่าถ้าเหตุการณ์มันได้เกิดขึ้นที่ไหนนะครับลุงก็เชื่อว่าจะต้องมีคนติดตาม เพื่อ จะหาความจริงเหมือนกับที่ลุงป้ากำลังหาความจริงให้ตัวเอง
เวลาผ่านไปสามปีลุงกับป้ายังเหมือนเดิมไหมคะถ้าเปรียบเทียบกับวันนี้
เหมือนเดิมครับลุงก็ยังทำงานทั่วไปแล้วก็ยังทำเกษตรกรเหมือนเดิมสิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือลุง มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นเป็นคนบุคคลสาธารณะที่ใครก็อยากจะรู้จัก ครับสิ่งที่เปลี่ยนไป
ถ้าวันพรุ่งนี้เกิดตกเป็นสถานะ ศาลพิพากษาออกมาเป็นผลลบ
ครับ
ความรู้สึกเราแล้วก็การต่อสู้เราจะใช้ยังไง
ก็ต้องปรึกษาทั้งทีมงานทนายกรมกฎหมายธรรมรังสีต่อไปว่า หลังจากถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มันเป็นลบเราก็ต้องมี ที่ปรึกษาก็คือทีมงานทนายว่าเราจะต้องต่อสู้ยังไง
กำลังใจอะค่ะจะเสียไหมเพราะว่าจากตั้งแต่แรก ถ้าพูดกันตรงๆก็คือเหมือนเห็นลุงพล
ครับ
ออกมาช่วยตั้งแต่แรกแล้วกลับกลายสุดท้ายคือลุงพลกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วเกิดพรุ่งนี้ผลออกมาเป็นลบ
ครับ ก็ก็คงจะเหมือนอ่า ท่านทนายสุรชัยท่านพูดแหละว่ามันคงจะเป็นวิบากกรรมที่ที่มันตกมาถึงลุง ก็ถ้าพรุ่งนี้ไม่ไม่ว่าจะคำตัดสินจะออกมายังไงเราก็ยังให้กำลังใจตลอดครับ
ถ้าชมพู่ดูอยู่ลุงคิดว่าชมพู่จะบอกอะไร
ชมพู่ก็คงจะบอกว่าสู้ๆนะลุงป้าเพราะลุงป้าไม่ได้ทำกับน้องครับ
ป้าแตนนะคะ อยากบอกอะไรกับสังคมเพราะป้าแตนก็ถูก จดจ้องเหมือนกัน
ก็ มันกว้างอะเน
เป็นสิบล้าน
เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มั่นใจแค่ไหนคะ
ก็
ขอขอใช้ไมค์
ครับก็เท่าที่ทนายนะครับท่านได้ นำสืบพยานแต่ละปากนะครับจนครบเสร็จสิ้นกระบวนความต่างๆนะครับก็ ลุงป้าก็มั่นใจนะครับในความบริสุทธิ์ของตัวเองนะครับก็ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ทุกคนจะทราบนะครับว่า ศาลท่านจะ ตัดสินออกมาอย่างไรก็รอฟังพร้อมกันพรุ่งนี้ครับ
เมื่อกี้ที่ทางทนายท่านพูดว่ามีการคดีนี้มีการตั้งธงประเด็นหาคนร้ายที่ทำให้น้องเสียชีวิตแสดงว่าที่ผ่านมาลุงมองว่าตำรวจทำงานหรือเจ้าหน้าที่ทำงานตั้งธงมุ่งทำไมถึงมุ่งมาที่ลุงล่ะคะ
อันนี้อันนี้ลุงไม่ขอตอบนะครับเพราะว่าลุงเองก็ไม่ได้เข้าใจ บทบาทการทำหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจครับ มีใครสอบถามอะไรไหมครับท่านทนายจะได้ตอบ
ป้าแตนอยากพูดอะไรไหมคะ นอนคืนนี้จะนอนหลับไหมคะหลาย
หลับครับปกติครับ
ถ้าเกิดพรุ่งนี้ผลออกมาสมมุติว่าผลเป็นลบ ลุงพลป้าแตนจะพร้อมจะทำยังไงต่อไป
ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ลุงป้านะครับเตรียมที่จะ ฟังคำพิพากษาพร้อมๆกับทุกท่านนะครับทั่วโลกที่ที่ติดตามอยู่นะครับพรุ่งนี้ไม่ว่าผลจะออกมายังไงเราก็น้อมรับนะครับทั้งลุงทั้งป้านะครับ เราก็ ต้องรอฟังพรุ่งนี้พี่ครับ
ขออนุญาตถามค่ะถ้าสมมุติว่ามีการศาลลงแล้วต้องมีการประกันตัวมีการเตรียมเงินเตรียมอะไร เตรียมนายหน้าประกันภัยอะไรประกันอะไรเรียบร้อย
ครับ ก็คำถามนี้ก็คือลุงกับป้าเนี่ยก็เตรียมนายประกันไว้เพราะว่าลุงป้าไม่ได้มีเงินสดอะไรมากมายขนาดนั้นถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องใช้เงินจำนวนเยอะๆนะครับพรุ่งนี้ก็เตรียมนายประกันไว้ครับ
ก็ ถ้าผลออกมาทางลบหรือทางบวกนะครับ ระบบยุติธรรมไทยให้ต่อสู้กันได้สามชั้นศาล ศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา แม้จะออกมาทางบวก ฝ่ายตรงข้าม หรือฝ่ายกล่าวหาก็ต้องมีการยกสำนวนขึ้นไปชั้นศาลอุทธรณ์ เช่นเดียวกัน ถ้าฝ่ายถ้าออกมาเป็นลบ ทางฝ่ายจำเลยก็ต้องนำสำนวนนี้ขึ้นศาลอุทธรณ์เพื่อพิจารณาพิพากษาอีกครั้งหนึ่ง แล้วถึงแม้ครั้งที่สองจะ ออกบวกหรือลบก็เช่นกัน ผมก็เชื่อว่าจนสุดปลายทาง คือต้องนำสำนวนขึ้นสู่ศาลฎีกาเพื่อพิจารณาพิพากษา แล้วก็จะเป็นที่สุดยุติแห่งกระบวนความระบบยุติธรรมเมืองไทยนะครับ
สมมุติว่าถ้าคดีเป็นบวกกับทางลุงพลเองจะมีการยุติหรือว่ามีการฟ้องกลับอะไรกับทางฝั่งนู้นไหมคะ
คือ คือเราต่อสู้ข้อกล่าวหาเราสู้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ สู้กับอำนาจรัฐ เราเอาตัวรอดก็เป็นบุญแล้ว ผมให้ข้อคิดจำเลยผมว่าอาจจะเป็นวิบากกรรมเป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นกรรม อย่างหนึ่ง ที่มากระทบครอบครัวกระทบตระกูล เราก็ไม่ควรผูกใจเจ็บควรจะให้อภัย ควรจะให้อภัยและสังคมก็จะได้อบอุ่นเรากระจายข้อเท็จจริงเราได้นั้นแล้ว และที่สำคัญที่สุดผมอยากเห็นชุมชนกกอกมีความรักมีความสามัคคีกัน ผม ย่อมมีความเสียใจเช่นกันการสูญเสียซึ่งเป็นเด็ก ทุกคนรันทดใจครับมีความรู้สึกไม่ต่างกันแต่ จำเลยของผมไม่ได้เกี่ยวข้องครับ
ขออนุญาตถามป้าแตนค่ะอยากพูดอะไรบ้างไหมคะ ในส่วนของวันพรุ่งนี้ แล้วก็ความรู้สึกณขณะนี้ค่ะ
ก็ตอบมาหลายครั้งแล้ว
ตอบ
<laughs> ก็เหมือนเดิมแหละเรา
ความจริงไม่รู้ทำไมทุกครั้ง
เราก็รอฟังคำตัดสินที่ศาลท่านจะตัดสินพรุ่งนี้ อ่าแล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรก็รอฟังคำตัดสิน เนาะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ฮะ
ตื่นเต้นไหม
ก็มันก็เป็นปกติเนาะเราบางทีเราก็อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไงมันก็มีบ้าง
แต่ในการสืบพยานครั้งที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาในช่วงเวลาที่ต่อสู้เอาหลักฐานมาสู้กันในชั้นศาลป้าแตนมองว่ายังไงบ้างคะ สู้เต็มที่แล้วหรือว่ายังไงหลักฐานเราแน่น
ทนายเราก็ทำเต็มที่ค่ะ แล้วเราก็ให้ข้อมูลกับทางทีมทนายเต็มที่เหมือนกัน เพราะว่า ทนายท่านตั้งแต่วันที่เราติดต่อทนายท่านก็บอกว่า ถ้าต้องการให้ทุกอย่างมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เต็มที่อ่ะเราก็ต้องเอาข้อมูลจริงๆของเราเนี่ยให้ทนายเต็มที่ท่านก็ได้สู้เต็มที่โดยที่ไม่มีข้อกังขาอะไร
เพิ่มเติมอีกนิดครับ ข้อสำคัญคือ ไม่มีพยานคนใดเห็นบุคคลใด อุ้มน้องออกจากบ้าน ไม่เห็นใครแม้กระทั่งจำเลยผม แล้วก็ไม่เห็น ไม่มีพยานคนใดที่เห็นว่าจำเลยทั้งสองเนี่ย ไปถอดเสื้อผ้าไปซ่อนเร้นไปเปลี่ยนแปลงท่าทางศพ โดยสรุปก็คือคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณครับพรุ่งนี้ครับพบกันครับ